ช่วงข่าวนักขาย สนับสนุนโดย บริษัทสำเร็จ .com จำกัด และหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขาย วางแผงทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน
บริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนนำโดยคุณพัชราทวีชัยวัฒนะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบริหารการตลาดและการสื่อสารองค์กร สรุปโครงการอาริอันจูเนียร์ฟุตบอลแคมป์ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีโดยกลุ่มอาริอันเยอรมัน เปิดโอกาสให้เยาวชนจากทั่วโลกเข้าร่วมฝึกทักษะฟุตบอลที่อาริอันอารีนาสนามเหย้าของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกโดยปีนี้ได้ 2 เยาวชนที่ผ่านการทดสอบ ร่วมเดินทางไปกับเยาวชนกว่า 70 ชีวิตจาก 25 ประเทศทั่วโลก บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน โดยคุณสมโภชเกียรติไกรวันประธานเจ้าหน้าที่บริหารช่องทางการขาย และประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์องค์กร จัดงานสโมสรซูเปอร์สตาร์เอเจนซี่โดยสโมสรนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีสำหรับการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือมุมมองความคิดที่ได้มาจากประสบการณ์ตรงจากการทำงาน รวมถึงการให้ข้อมูลข่าวสารสำคัญและทิศทางการทำงาน อีกทั้งยังเป็นเวทีที่ช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ท้าทาย สร้างแรงบันดาลใจและความสุขในการทำงาน โดยเชื่อมั่นว่าสโมสรนี้จะเป็นเวทีสำคัญในการสนับสนุน การสร้างผู้บริหารระดับแนวหน้าให้เติบโต และขยายทีมงานได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนต่อไป บริษัทแมนูไลฟ์ประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนนำโดยมิสเตอร์อารันอึง ผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร มิสเตอร์แอนเดรียนไนดู ประธานเจ้าหน้าที่บริหารประจำภูมิภาคประเทศไทย เวียดนามและกัมพูชา จัดประชุมสัมมนาผู้บริหารระดับสูงฝ่ายขาย CAO ของแมนูไลฟ์ 7 ประเทศ ในกลุ่มอาเซียน เมื่อช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 9 กันยาที่ผ่านมาว่า เป็นการประชุมสัมมนาประจำปีในกลุ่มอาเซียน แต่ครั้งนี้นับเป็นครั้งสำคัญและมีความหมายต่อการพัฒนาตัวแทนไทยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด ตามกลยุทธ์ของแมนูไลฟ์อาเซียนที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในภูมิภาคครับ นางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดงานรวมพลคนรักกรุงเทพรักการออม ภายใต้โครงการประกันเพื่อการออมคุ้มครองชีวิตพอเพียง ให้มีโอกาสได้รับการคุ้มครองในรูปแบบประกันชีวิต เพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและคุณภาพที่ดีขึ้น ตามนโยบายรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพมหานครโอกาสของทุกคนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ร่วมออกบูธนำเสนอแบบกรมธรรม์ประกันชีวิต และส่งมอบความสุขกับมินิคอนเสิร์ตให้กับประชาชนที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ครับ บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัดนำโดยคุณรัตนาชาญนาราผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด แถลงข่าวแอมเวย์รุกตลาดเครื่องกรองน้ำอย่างต่อเนื่อง เผยความสำเร็จด้วยยอดขายเครื่องกรองน้ำอีสปริงเพิ่มขึ้น 10% ในครึ่งปีแรก มั่นใจสิ้นปีครองส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง 50% ด้วยยอด 2,300 ล้านบาท รักษาตำแหน่งแชมป์เครื่องกรองน้ำที่มียอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก ติดต่อกันเป็นปีที่ 4 เน้นกลยุทธ์ 3 ข้อหลักได้แก่ 1. การอบรมข้อมูลผลิตภัณฑ์แก่นักธุรกิจแอมเวย์เพื่อให้รู้จริงและสามารถบอกความแตกต่างของเครื่องกรองน้ำ eSpring กับคู่แข่งได้อย่างชัดเจน 2. เน้นการบริการหลังการขายด้วยจุดเด่น ที่สามารถให้บริการอย่างรวดเร็วและครอบคลุมทุกปัญหาของลูกค้า 3. โปรโมชั่นและกิจกรรมส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะรายการผ่อน 0% นาน 10 เดือนครับ